เอาหันนี่พอถ้าเหลียวเห็นหน้าละเข้ามาเปินเมืองนางนั้นเนอนางนี่คิดอยากเอินผัวพี่สิว่าขานโอ้นอบ้านทางบ้านทางทองเที่ยวกดเลียใจเด้นอคนมาทางผู้งามป่านนี้เหลียวเบิ่งสีสันนายเรียกปานทองทางแทงหน้านั่นเด้อหน้าบ่ได้ขอบแปงนวลยิ้มเมียกะใจแม่นไผนอสิมาเป็นกูเมืองแฝงไปที่แย่งเฟียงปากกะแข็งมียามหอนก็ทอนความหอนเนาในไข่หน หกกระทงพวงบ้านมาเห็นเจ้าแต่ละยามหนาวมาเป็นยาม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 จนสำเร็จไปทั้งตัวจนทะยานจิตใจเก่งกังข้างสันจนจิตใจไหววันวางวางเวเวเป็นหนหนเฮเฮหนาวหนาวอ่อนหอนโทษเถิดนาเจ้าหลอนนาจากคนดีก็ปรึกษาพาที่มาเห็นกันไหมบ่แม่นโกรธแม่นไล่ถามข่าวเข้ากันพี่ก็ถามข่าวฉันฉันก็ถามข่าวพี่บ้านเกิดเมืองนอนกับทางน้ำมาก่อนเสือสายไล่ลองถามกันไปในซองหลักธรรมดาพี่หมอลำมีพันลายาหรือยังเป็นโสดขออภัยเด้อโทษตามต่อซุ่มซนลูกได้แล้วจักคนใส่ยิ่งน้อยใหญ่ท่านเลียนลำแล้วไปทางพ่อก็แนนกะให้พี่สันแดงบอกเป็นขอคอถามย่อย่อบ้านเกิดเมืองนอนถึงตำบลอำเภอซื้อใดไข่แกงจากว่าแดงเว้นมือคือกันกับพี่พอทำให้นอผู้ฝ่ายฝนฟ้าจังใดบ้านของพี่นั่นได้ไก่ห้างอำเภอจักกิโลสายเมตรระวังทางเที่ยวใดในวันนี้พี่ได้ลงมาลำเดินกับปีนหรือมาขี่ย้อนยานรอเอาเด้อพี่เอาเด้อพี่เอาหมอแค้นเป็นเพื่อนลงเฮือนหย่ายางเบาในนางสาเตียงอย่าถามขอมาถามอย่าถามขอวันถาม
มันเป็นไหนแม่มันคือหมอลำบ่แม่ กันบ่คือสิเศร้าแต่นี่ เอาบัดนี้ว่างันเป็นการเกี่ยวกันต่างถามกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแม่เนาะคนชราพอกันถามอายุพระพอกันถามพรรษาแม่มั่นเห็นกันถามกันปานไหนสิออกปานไหนสิคลอดบัดนี้อยากได้ผัวเดี๋ยวบัดหาผู้จังไหน หาผู้สูงๆยาวๆขาวๆหล่อๆคือไอ้ไพบูลย์เฮานี่แหละเนาะแม่เนาะจังผ้าหางผ้ามีเนาะพี่เนาะอยากได้เมียเดี๋ยวบัดนี้แม่อยากได้เมียหาเอาผู้จังไหน อยากได้เมียหาเอาคนหัวหยองๆเด้อ เป็นอย่างจังว่าจะสั่นว่าตีแม่ ยามอยากกินกุ้งเนี่ยบ่ต้องหาเอาอีกยากเลย จับผู้ยังหัวหยองนี่แหละไอ้จุ่มลงในน้ำแล้วอยากกินตัวใดก็เก็บเอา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  ได้ประโยชน์หลายอย่าง
อยากกินกุ้งบ่ต้องเอาหาวิ่ง จากผู้หญิงหัวหยองว่าแกงลงในน้ำย่านตามกันขึ้นเอาหัวดอกมาสั่น ผู้ฟังเอ้ยพี่ไพบุญจ้า แต่หมอยหัวกะซ้ำนี้แต่หมอยหัวกะซ้ำนี้หมอยนั่นสิซ้ำใดผู้ฟังเอ้ยโอ้ยนอโอ้
ยนอ นั่นละนา นั่นละ นา เอ้ายา